พระธรรมนางรูธเป็นงานเขียนชั้นเยี่ยมที่ใช้สื่อศิลปะทางศาสนศาสตร์และยังเชิญชวนให้เราใคร่ครวญถึงคำถามที่ว่าพระเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องกับความยินดีและความยากลำบากในชีวิตประจำวันของเรายังไง มีตัวละครหลัก3ตัวในพระธรรมเล่มนี้คือนาโอมีผู้เป็นหญิงม่ายนางรูธชาวโมอับและโบอาซผู้เป็นชาวนาชาวอิสราเอล เรื่องราวของพวกเขาถูกบอกเล่าผ่านเนื้อหา4บทที่ถูกจัดเรียงเอาไว้อย่างสวยงามให้เราไปดูกันว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นยังไง บทที่1เริ่มต้นด้วยวลีสมัยที่ผู้วินิจฉัยปกครองอยู่ นี่เป็นการย้ำกับเราถึงวันเวลาอันมืดมนและยากลำบากในพระธรรมผู้วินิจฉัย และที่นี่เองที่เราได้พบกับครอบครัวของชาวอิสราเอลครอบครัวหนึ่งในเบธเลเฮมที่กำลังกระเสือกกระสนเอาชีวิตรอดจากการกันดารอาหารเพื่อจะหาอาหารดำรงชีพ พวกเขาได้อพยพไปดินแดนโมอับซึ่งเป็นศัตรูกับชาวอิสราเอลมาตั้งแต่โบราณและจากนั้นผู้เป็นพ่อในครอบครัวก็เสียชีวิตลงไป ลูกชายสองคนของพวกเขาแต่งงานกับหญิงชาวโมอับชื่อนางรูธและนางโอปา แล้วจากนั้นลูกชายทั้งสองคนก็ตายตามไปด้วยเหลือเพียงแต่นางนาโอมีและลูกสะใภ้สองคนเท่านั้นไม่มีเหตุผลที่นาโอมีจะอยู่ที่นั่นต่อเธอจึงบอกกับลูกสะใภ้ทั้งสองว่าเธอจะกลับไปยังบ้านเกิดของตนและนาโอมีก็รู้ว่าหญิงม่ายชาวต่างชาติจะลำบากมากในดินแดนอิสราเอลเธอจึงพยายามบีบให้ทั้งสองคนไม่ต้องติดตามมา โอปาเห็นด้วยแต่รูธไม่ยอมรูธแสดงให้เห็นถึงความสัตย์ซื่อต่อนาโอมีอย่างยิ่งใหญ่และเธอกล่าวว่าแม่ไปไหนลูกจะไปด้วยญาติของแม่จะเป็นญาติของลูกและพระเจ้าของแม่จะเป็นพระเจ้าของลูกด้วย จากนั้นทั้งคู่จึงกลับไปยังอิสราเอลด้วยกัน และบทนี้ก็จบลงด้วยการที่นาโอมีเปลี่ยนชื่อของนางเป็นมาราซึ่งเป็นภาษาฮีบรูแปลว่าขมและเธอก็คร่ำครวญถึงชะตาชีวิตที่แสนเศร้าของตน บทที่2เริ่มต้นด้วยการสนทนากันของนาโอมีและรูธว่าพวกเธอจะไปหาอาหารจากที่ไหนและตอนนั้นเองก็เป็นช่วงเริ่มต้นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวบาเล่ดังนั้นนางรูธจึงออกไปหาอาหารและเธอก็ไปเก็บข้าวอยู่ในทุ่งนาของชายคนหนึ่งชื่อว่าโบอาซซึ่งเป็นญาติของนางนาโอมี พระคัมภีร์บอกเราว่าโบอาซเป็นคนฐานะดีและเขาก็สังเกตเห็นนางรูธหลังจากที่เขารู้เรื่องเกี่ยวกับเธอมากขึ้นเขาก็แสดงความเมตตากับเธออย่างเห็นได้ชัดเขาจัดการเป็นพิเศษเพื่อให้รูธผู้เป็นต่างชาติสามารถเก็บข้าวจากที่นาของเขาได้และการกระทำของเขานั้นเป็นการเชื่อฟังคำสั่งที่ระบุไว้อย่างชัดเจนในโทราคือให้แสดงความเมตตาต่อคนต่างชาติและคนยากจน โบอาซประทับใจในความสัตย์ซื่อที่รูธมีต่อนาโอมีและเขาอธิษฐานขอให้พระเจ้าประทานรางวัลให้กับความกล้าหาญของเธอวันนั้นเมื่อรูธกลับมาถึงบ้านและนาโอมีรู้ว่าเธอได้ไปพบกับโบอาซมานาโอมีก็ตื่นเต้นมากเธอกล่าวว่าโบอาซจะเป็นญาติผู้ไถ่ถอนของครอบครัวของเธอญาติผู้ไถ่ถอนที่ว่านี้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติในอิสราเอลหากชายคนหนึ่งตายและเขาทิ้งภรรยาและลูกๆหรือที่ดินเอาไว้ญาติผู้ไถ่ถอนก็มีหน้าที่จะต้องแต่งงานกับหญิงม่ายรับเอาที่ดินมาและปกป้องครอบครัวนั้นดังนั้นนาโอมีจึงมีความหวังและคิดว่าครอบครัวของเธอยังมีอนาคตอยู่ บทที่ 3 เริ่มต้นที่นาโอมีกับรูธกำลังวางแผนกันจะทำให้โบอาซเข้าใจสถานการณ์ของพวกเธอ รูธจะเลิกใส่ชุดของหญิงม่ายไว้ทุกข์และจะแสดงสัญญาณให้เห็นว่าเธอพร้อมที่จะแต่งงาน และคืนนั้นรูธจึงไปพบกับโบอาซในสวนของเขาตอนที่เธอกำลังเข้าไปหา เขาก็ตื่นขึ้นและประหลาดใจ รูธแสดงเจตนาของเธออย่างชัดเจน เธอถามโบอาซว่าโบอาซจะช่วยไถ่ถอนครอบครัวของนาโอมีและแต่งงานกับเธอได้หรือไม่ และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่โบอาซประทับใจในความสัตย์ซื่อที่รูธมีต่อนาโอมีและครอบครัว และเขาเรียกเธอว่าหญิงจิตใจงาม เป็นวลีเดียวกับที่ใช้บรรยายถึงสตรีในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 31 แล้วโบอาซก็บอกให้รูธรอจนถึงวันรุ่งขึ้น และเขาจะไถ่ถอนทั้งเธอและนาโอมีอย่างถูกต้องต่อหน้าผู้ใหญ่ในเมือง แล้วบทนี้ก็จบลงด้วยฉากที่รูธกลับไปหานาโอมี และทั้งคู่ก็ประหลาดใจเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหลายที่เพิ่งเกิดขึ้น ในบทที่ 4 เรื่องก็ไม่เป็นอย่างที่คาดคิด ในนาทีสุดท้ายโบอาซพบว่ามีญาติสนิทที่ใกล้ชิดกับนาโอมีมากกว่าเขา และชายคนนั้นก็มีสิทธิ์ในการไถ่ถอนครอบครัวนี้ก่อนหน้าเขา แต่สุดท้ายเมื่อชายคนนี้พบว่าตนต้องแต่งงานกับนางรูธซึ่งเป็นหญิงชาวโมอับ เขาก็ปฏิเสธ ทว่าโบอาซนั้นรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของรูธ สุดท้ายเขาจึงรับเอาที่ดินและทรัพย์ของนาโอมีไว้และแต่งงานกับรูธ ดังนั้นแล้วเช่นเดียวกับการที่นางรูธสัตย์ซื่อต่อครอบครัวของนาโอมีตั้งแต่ตอนแรก โบอาซก็สัตย์ซื่อต่อครอบครัวของนาโอมีเช่นกัน เรื่องราวจบลงด้วยการย้อนกลับไปถึงโศกนาฏกรรมทั้งหลายในบทที่ 1 แต่เป็นในทางตรงกันข้าม ความตายของสามีและเหล่าลูกชายถูกพลิกกลับเมื่อรูธได้แต่งงานอีกครั้งและให้กำเนิดบุตรคนใหม่นำความชื่นชมยินดีมายังนาโอมี ลักษณะการเขียนที่สมดุลกันระหว่างตอนเปิดเรื่องและตอนปิดเรื่องนี้น่าสนใจมาก จำได้ไหมว่าโศกนาฏกรรมตอนต้นเรื่องนั้นตามมาด้วยการกระทำอันสัตย์ซื่อของนางรูธและในตอนท้ายนี้โศกนาฏกรรมก็เชื่อมโยงกับการกระทำอันสัตย์ซื่อของโบอาซที่นำการฟื้นฟูกลับมายังครอบครัวนี้ ลักษณะการเขียนแบบนี้ขับเน้นรูปแบบของเนื้อหาที่อยู่ตรงกลางด้วย แต่ละบทนั้นเริ่มต้นด้วยการที่นาโอมีและรูธวางแผนสำหรับอนาคต และตามมาด้วยการพบกันของโบอาซและรูธที่ดูเหมือนจะถูกจัดเตรียมจากพระเจ้า และในแต่ละบทก็จะจบลงด้วยการที่นาโอมีและรูธชื่นชมยินดีในสิ่งที่เกิดขึ้นร่วมกัน เรื่องราวถูกวางเอาไว้อย่างสวยงาม และการออกแบบที่สวยงามนี้ก็เชื่อมโยงกับลักษณะที่น่าสนใจของพระธรรมเล่มนี้ คือการที่พระเจ้าถูกกล่าวถึงน้อยมาก ตัวละครในเรื่องกล่าวถึงพระเจ้าเพียงไม่กี่ครั้ง แต่ผู้บรรยายกลับไม่เคยกล่าวว่าพระเจ้าทำสิ่งใดในเรื่องอย่างตรงๆเลย และนั่นก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมาก เพราะการจัดเตรียมของพระเจ้าปรากฏอยู่ในทุกฉากของเรื่องนี้ เป็นสิ่งที่เข้ามาร้อยเรียงสถานการณ์ และการตัดสินใจของตัวละครเหล่านี้เข้าด้วยกัน โศกนาฏกรรมของนาโอมีนำเธอให้เธอคิดว่าพระเจ้ากำลังลงโทษเธอ แต่อันที่จริงแล้ว เรื่องราวทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับภารกิจของพระเจ้าในการรื้อฟื้นเธอและครอบครัวของเธอ และพระองค์ทำสิ่งนี้ผ่านทางรูธผ่านทางความกล้าหาญและความสัตย์ซื่อของเธอ ที่นำเอาการเยียวยาเข้ามาในชีวิตของนาโอมี แต่ทั้งหมดนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นหากปราศจากโบอาซชาวนาผู้เปี่ยมไปด้วยความเมตตาและความสัตย์ซื่อ พระเจ้าใช้ความซื่อตรงของเขารวมกับความกล้าหาญของรูธในการช่วยเหลือนาโอมีและครอบครัวของเธอ ดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นการสื่อถึงความเกี่ยวโยงระหว่างพระประสงค์และเป้าหมายของพระเจ้ากับความต้องการและการตัดสินใจของมนุษย์ พระเจ้าร้อยเรียงความสัตย์ซื่อและการเชื่อฟังของประชากรของพระองค์เพื่อนำการไถ่ตามพระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลกนี้ และนั่นนำเรามาถึงตอนจบที่แท้จริงของเรื่องนี้พระธรรมนางรูธจบลงด้วยลำดับพงศ์ซึ่งแสดงให้เราเห็นว่าบุตรของโบอาสและนางรูธคือโอเบดผู้ที่เป็นปู่ของกษัตริย์ดาวิดซึ่งเป็นต้นตระกูลของพระเมสสิยา ดังนั้นแล้วเหตุการณ์ที่ดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาทั่วไปนี้ถูกถักทอเข้าไปในเรื่องราวอันยิ่งใหญ่แห่งการไถ่ที่พระเจ้าทรงมีต่อโลกทั้งใบพระธรรมนางรูธจึงกำลังเชิญชวนเราให้ใคร่ครวญว่าพระเจ้าอาจกำลังทำกิจของพระองค์ในรายละเอียดเล็กๆทั่วๆไปในชีวิตของเราเช่นกันและนั่นคือสาระหลักของพระธรรมนางรูธ